แสหันหน้า
ไม่เอาไปเล่นสไลเดอร์บ่
หันหน้ามาแม่ถ่ายไหมถ่ายปกไหม
เอาไปออกกำลังกายบ่ อุ้ยว่าว่าเห็นกัน
โอเค
คือคนเบิ่งน้องมานะ
เดี๋ยวเพิ่นมาทันเพิ่นมาทันตื่นหรือเปล่า
ยังว่าแจ้งเตือนหรือเปล่า
โอ้ยเดี๋ยวบ่เห็นหุ่งบ่ได้ใส่คอนแทคเลนส์แหม
<laughs>
เขาจะกินข้าวกับหยังอีกจะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวอีกด้วยพ่ะเนี่ย มางานนี่ได้กินแต่ก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง
กะสิว่าซ้ำนั่นบ่
ก๋วยเตี๋ยวอีหลี
แต่ว่าเป็นตาของขายหลายอยู่ได้ทีนี้ นี่ เดี๋ยวพี่ออนจะไปเล่นสไลเดอร์ <laughs> ไปแย่งเด็กหน่อยเล่น
คือบังคับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลม
โอ้ยไอ้ อยู่ไอ้อยู่ทางนี้ข้าเจ้าเว้าสำเนียงคือจังอยู่ทางเมืองเลยเนาะ เว้าคือคือกันเลย
นี่บอกฟังนั่น
ถ้าอยู่ทางเมืองเลยก็จะเว้าสนั่นแนวสนี่แนว ทานก่อนะ
มื้อนี้พี่ออนมานำ
จะห่อของกินบ่
หอมมาดูเด็กน้อยกินนะพี่เป็นนักสี่แล้วบ้างของเขามีอะไรขนมอะไรอย่างเงี้ยพี่จะเอามาฝากเด็กน้อย
ไปกินอยู่นอกงานไง
บ่แม่นมีอันนั้นนำบ่กระเพาะปลาบ่
น้ำน้ำก็ต้อง
ก๋วยเตี๋ยว อันนั้นอะไรเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวก็ได้
ไปนั่งร้านก๋วยเตี๋ยวก็จั่งมาอั่นหาซื้อแนวอื่นไปเสริมเอา
ให้ไปกินด้วยไง
ไม่ซื้อไปกินหลังเวทีนะ
ฮะ
เดี๋ยวให้มาซื้อไปกินหลังเวทีเดี๋ยวเราไปกิน
ไอ้ ซื้อปิ้งย่างไปกินดีกว่าบ่ เอา
นี่
มาเนี่ย ถ่ายเอฟซีก่อน
นี่หนัง
ไปแต่งงาน ฮะ เอากับ รอบนี้โดดแต่งหน้าขึ้นเลิศดู
อยากกินไข่อยากกินไข่ไหมถ้ากินหลังเวทีก็ได้
กินนาวิธีตัว ปวดแขนนี่พี่น้อง
วิ่งตาใกล้นั่นเราไปกิน วิ่งตาใกล้
อันนี้อะไร
อันนั้นพี่ออนเอาแล้ว
เอาเอาเบอร์นี้ได้บอก
บ่เอานี่นี่เอานี่
กับแบ่งกับเขาเนาะ
เอากล่องอยู่นั่นได้สาวโอ้เธอ
กินข้าวด้วยกันพี่
ลือปิ้งตับไก่ค่ะ
ปลากรอบกัน
อาหารแซ่บ
เป็นอย่าง
อร่อยทุกอย่างน้องบอก น้องบอกอร่อยทุกอย่าง
เราแซ่บมากๆห้ามด้วย
แม่นมาจาก
ตอนเช้าได้เริ่มมากพร้อมกันเลย
มากก้อยกันเลยเนาะเพราะว่าสิกลับแล้ว
เอาไปขายมารับก่อนตอน
แม่นจ้าย่างย่างทอดเตาด้วยค่ะเด้อ
ไอ้ของเราอีก
มีข้าวเหนียวไหมจ๊ะ เอาข้าวเหนียวข้าวเหนียวจากห่อหน้าบาทนี่ ว่าห่อจะเข้าเขาหนึ่ง อุ้ยลูกพี่เนี่ยอุ้ย
มันกินในบ่อนี่มันไม่ได้กินในบ่อ
กินได้ ข้าวเหนียวสองข้าวเหนียวห่อเท่าไหร่คะ เอาข้าวเหนียวสามห่อก็ได้ค่ะ
มีอันนั้นอยู่เลย
ไปฝากน้อง
มีแจ่วแจ่วบอง
อ๋อแก้วเหรอ
ไก่ร้านนี้กินไก่ยังกระแซ่บ
กินน้ำแจ่วพอดี
อะไรลูก
อันนี้ของใครเอ่ย
ของผมนี่
เข่าเลี้ยวเข่าเลี้ยวก็ต้องเท่าไหร่ลูกดีนะ ขอบคุณครับ
นี่แค่นี้บ่ครับ แปดสิบบาทจ้า
หลังเวทีค่ะ
ได้ให้ได้เห็นไหมฮอดร้อย
เวลาหิวก็จะได้ว่าต้องแบบของไม่อีก ไกลค่ะคือทานย่างค่ะก็ต้องการออกกำลังกายค่ะนี่ละมันจะอ้วนอยู่นี่ อันนั้นนี่ถุงหิวใบง่ายๆจะถุงมาเนาะค่ะหนูพอจะ ใบนี่ค่ะ จะเอาใส่นี่ก่อน
นี่คือใบเดียวก่อนหน่อย ใบเดียวแข็งแข็ง
ใบจะแคนแคน
อันนี้ของใครเอ่ย
อันพ่อพ่อ
ครับ
แค่บาทอันนี้อันนี้แยกเลือก
คุณว่าผ้ากระต่าย
อร่อยเลยเนาะ
ครับแล้วอันนี้เอาเข่าบ่
เอา
หกสิบบาทเข่า
เอาคือสื่อเก่งอะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเอาเข่าจะพอ
อะไรอย่างที่อะไรล่ะ
ก็หอของกินล้นมือละค่ะ
เอาเอา
อะไรจะอยู่บ้างมันบอก อะไรจะอยู่บ้าง
นี่ห่อไปได้หมด
ได้สินค้าเลยสวัสดีนะคะ
สามห่อ
เชื่อแล้วครับพี่น้อง
โอ้มีมือเด้อ
ได้สุดอยู่ไหม
เดี๋ยวสิน้ำโตหาหาโตพอ
น้องไลฟ์สดอยู่
เอ้า อ๋อ
กาว่าสิเมาเบิดเลยบ่ไก่หัน
บอสซื้อไปฝาก
มานะ
พี่กี่น้ำ
มานะสิเมาเบิดเลยเหรอ
ดูกล้องหน้าเธอ
นี่อันอันนี้ก็แซ่บนี่มากินอันปิ้งปลาหมึกกับข้าวเหนียวแหม
ถ้าจะไปใส่
กินเป็น
แต่มาหา
เข้าไป
ปะค่ะ
แนวกินบัว
ก็จะเข้าไปข้างใน
ดูของมันนี่
เพิ่งออกมาบอกเข้าไปข้างในบอก
ที่เข้าไปอยู่
ถ้ายังเรา
ซื้อน้ำให้
มีงานอย่างอีก
เราหาเนี่ยกิน
ฮะ
เอ้าว่าสิว่าซดก๋วยเตี๋ยวอีกทีบ่
มีงานอย่างอีก
กินวะ
ไปไปดูผลไม้ไหมคะ
นำ
ไปดูห้อง มานะมารับปลาเรา
มานะ
เอามันก็มาไม่ยังกินล่ะพี่น้อง ก็มีหยังกินเนาะค่ะ มีขนมจีบ คือคือไอ้นี่
โอ้ร้านผลไม้ค่ะขนาด
มีที่ว่ามันคืออะไร นี่ค่ะแตงโมกับแซ่บอีกค่ะ เอาให้พ่อได้ทายน้องมานะคะทายน้องมานะก็ได้ได้ของจากอันนี้ละของพี่จากกัน
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วนะคะ ไปเรายังตอนก็ได้ค่ะไปหาน้องมานะค่ะ
บอพี่ซื้อเลย ของหนูจบแล้ว
อ๋อ
โอเคจ้า คลิปนี้แค่ขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า